โอเคผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Miwgaming นะครับ วันนี้ผมจะมาอัดคลิปวันที่ทุกคนรอคอยนะครับผม นั่นก็คือ F-7 โดนบัฟแล้วนะครับผม ดีใจจัด นะผมโดนบัฟเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบนะผมว่ามัน buff damage ไปเท่าไหร่มั่งจากแต่ก่อน damage เท่าไหร่ ที่ผมเคยทำทำคลิปไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยครับว่ามัน buff ได้เท่าไหร่อะไรยังไง
Okay.
โอเคผมมาเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยครับผม ต้องหาลำที่มันไม่มี damage โอเคตรงนี้แหละ ลองปืนกลก่อนเลยปืนกลอันดับแรก ครับปืนกลก็เท่าเดิมนะครับผมจากตั้งแต่ก่อน แต่ก่อนนี้มันติด critical ได้ผมปืนกลนี้ติด critical ได้ เออมาลองอันนี้กันดีกว่าครับ จรวด โอ้ห้าหมื่นหนึ่งพันนะครับผม ห้าหมื่นหนึ่งพันเลยเยอะมาก แต่ว่ามันก็พอๆกับอันก่อนแล้วผม อันก่อนก็ประมาณห้าหมื่นนะครับผม ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย มาอันนี้ดีกว่า สองหมื่นแปด เอ๊ะผมว่ายังไม่ชัวร์ลองใหม่อีกรอบหนึ่ง อันนี้ไม่แน่ไม่นอนครับผมไอ้ไอ้จรวดนี้ ลองอันนี้ดีกว่า ผมว่าก็เท่าเดิมนะครับผมไม่ได้มีอะไรต่างกันเลย เดี๋ยวเราลองลองลองไปเล่นในแมตช์จริง ลองระเบิดดีกว่า ระเบิดนี้เหมือนจะแรงขึ้นมาหน่อยนะครับผม ไม่รู้ผมคิดเองดีกว่าไปลองใหม่อีกรอบหนึ่ง อุ้ยสิ่งพลาด พลาดเฉยโอ้โห แต่ผมผมว่าก็ประมาณเท่าเดิมนะผม แต่ผมจะเราลองไปเล่นในของจริงดีกว่าครับ อะไร อยู่ข้างบน ชั้นวางของเดี๋ยวเพิ่งเข้ามาไม่ไอไอคลิปอยู่ โอเคผมจะเรามาลองในแมตช์จริงกันเลยครับ มาลองในแมตช์จริงกันเลยเพราะว่าผมว่าที่ผมทดสอบไปเมื่อกี้นี่คือ เหมือน damage ไม่ได้ต่างอะไรจากแต่ก่อนเลย ไม่รู้มันแรงจริงหรือเปล่า ลองก่อน จอนโจไป เออ ทำไมผมรู้สึกว่ามันไม่แรงเลยวะ <laughs> ทำไมผมว่ามันเท่าเดิมเลยวะ ใช่หรือเปล่า หรือที่เขาพูดมันคือแค่ข่าวลือ ไป บี เอส ทำงาน เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบครับ เมื่อกี้อาจจะเป็นการผิดพลาดทางเทคนิค เออ เด็ดใจเย็นไอ้หนุ่ม ใจเย็น เต็มหน้าดิฟวางจ้าพอไหมครับ อย่ามาเล่นกับของแรง ไม่ตายได้เหรอเนี่ย เจ็บจัด นี่แอบไปเลือดหลังเกาะซะด้วย ไม่ต้องรี เออผมว่าส่วนตัวมันก็เท่าเดิมนะผม ไม่ได้แรงอะไรเลย หรือว่ามันแรงนิดเดียวแต่ผมไม่รู้สึกว่ามันแรง อาจจะเพิ่มมาแค่ไม่กี่หน่วย นั่นแหละครับผม ตามที่เห็นเลย ผมว่า อาจจะแรงแหละ แต่อาจจะเพิ่มแค่มาแค่ไม่กี่หน่วย เพราะจากที่ผมทดสอบมากับ damage แต่คลิปก่อนที่ผมทำคลิปก็พอๆประมาณเลย ประมาณนี้เลย damage ก็ต่างห่างแค่ไม่กี่หน่วย โผล่มาอย่างนี้สวยสิ โหไม่ลงไม่โดนเลย ไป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 เติมของด้วยอ่ะ รอปลาดุกนี้ขึ้นมานะครับผม <laughs> ลอยกลางอากาศรอเลย เห็นนะอยู่ เห็นนะ เห็นนะว่าทำอะไร โอ้โห เป็นเส้นเลย ไม่ขึ้นมาด้วย โอเคชนะแบบใสๆโอเคครับผมก็ตามที่เห็นเลยนะครับผม ผมว่ามันก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับผม ที่ผมทดสอบมานั่นแหละ damage ก็ห่างจากแต่ก่อนแค่ไม่กี่หน่วยเอง ไม่รู้ครับ หรือว่าผมคิดไปเองก็ไม่รู้ <laughs> นะครับผม โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจให้ช่อง Miwgaming ทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ไปครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ เย่